วัดศุภันวัดศุพันหรือผู้ในนามว่าวัดอุโบสถเงินวัดอุโบสถเงินนี้ที่ว่าเป็นวัดอุโบสถเงินแห่งธรรมอิทของโลกก็ว่าได้ือวัดศุพันตั้งอยู่ในตำบลไหยาอำเภอเมืองจังหวัดเชีงยงใหมู่่ประเทศไทยประวติ ความเป็นมาของวันนี้ก็มีอยู่ว่า,าวันนี้ได้สร้างตั้งขึ้นในพุทธศักราช2 0 4 3โดยพระเจ้าเมืองแก้วกษัตริย์เมืองเชียงใหม่ราชินีก็คือผู้เป็นเมียข,ของกองกษัตริย์เชียงใหมใ่ในในช่วงเวลานั้นเนะและพระนางสิริยาสวสดีพระราสม,มารดามหาเทวีเจา้า ก็คือวางงาๆก็คือ,อพระเจ้าเมืองแก้วแล้วก็พระนางเซลิสวัสดีพระราชมารดาเทวีได้ให้มหามาดื่อเจ้าเมืองหลวงจากคำสร้างวัดสร้างวัดนี้ขึ้นมาชื่อวัดศรีสุรันอารามนะต่อมาได้เอื้นสั้นๆว่าวัดศรีสุรันพุสนิล ยาสัานในวันนี้ก็มีหลักๆก็คืออปุปโบสิเงินแล้วก็ยังมีหุบแกะสลักทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแล้วก็ทุกทุกอย่างที่เกี่ยวกับเชลปวัฒนธรรมของพื้นบ้านพื้นบ้านแถวแถวสีสุพรรณนีแ่แหละนะ อันนี้จะเป็นวิหารนะวิหารที่พระภิกษุส,สมามเณรส่ฮับบาดยาโยมสันพตาหารในตอนเช้าหรือว่าทุกๆวันพระแต่ยาโยมเวลามาจะขึ้นมาในวิหารไหวพระสุดมนต์ในในวิหารนี้ในวิหารหรือว่าอารามอันนี้ก็เป็นทางด้านในนะทางด้านใน แล้วก็บิ่งไปเรื่อยๆเนาะแล้วเดี๋ยวจะอธิบายทุกๆบอนให้ฟังว่ามันเป็นอย่างมีอย่างน,างนี้อันนี้ก็คือบอนที่เขาแกะสะลักบงว่าเขาเอ็นแกะสะลักเรือบ่อดแต่ว่ามันเป็นบอนที่เขาจะมาแกะเอาเงินเนี่ยแกะเอ็ดออทุกๆอย่างเพราะว่าจะเป็นหกสัตว์พระพุทธหกเรือว่า แล้วแต่คนที่เขาอยากได้เขาจะสั่งมาสั่งมาแนวได้พวกนักเศิลปะศิล,ลปินกเขาเห็นไปตามนั้นอันนี้เนี่ยแหละที่ว่าเมื่อกี้ออโบสดเงนินหรือว่าโบสถ์ภาษาบานเป็นว่าโบสถ์โบสถ์หรือว่าอุโบสดเบืองอันนี้จะเป็นรถลายที่เขาติดจะเป็นเป็นเงินสดนนอันนี้ทางทางประตูจะมีทางสองกลางจะมีพระอินทร์สองคน ต่อครับคนนะทุกอย่างจะมีทุกทุกแกะสลักแล้วก็มีความหมายมีความหมายทุกอย่างเบื้องงันที่เห็นนี้ก็คือพบในหลวงรลกเกาลพระเหตอยู่ในธน,นบัตรหนึ่พบาทเดี๋ยวจะกลับมาเบื้องรายละเอียดนะทุกทุกรายละเอียดที่เห็นอยู่นี้บ่ต้อง ยานว่าเจ้าปุระเยังต้องเห็นอีกเท่าน,นึงแบบชัดเจนที่เห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะเขาเร็นว่าพระองค์พระพุทธเจ้าเจ็ดตื่นเจ็ดตือนนี่ที่เรื่องจะเต็มไปด้วยศิลปะอันที่เห็นทาง่านี้ก็คือ ทีบรรจุพระพระุทธองค์นะก็จะเหตุใจไว้ทางทางจันทางเวดานี่ตามทีเห็นเลยนะปกติในอุปโบสถนี้หรือว่าในบทนี้เขาจะบอ่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้ามานะไว้ผู้หญิงขึ้นมาได้อันนี้ก็คือเอ่อเปิ่มพัตยปิดก ทางฝาผนังก็จะเห็ดเป็นตูแล้วก็เอาภาษาเปรโดกัดเข้าใส่เข้าไปภาไตเปรโดกันนั้นจะมีทั้งภาษาไทยภาษา,าลานน้านาหรือว่าภาษาเมืองนี่แหละเป็นอักษรอ,อักษร,รออกลาคัลลาลาน,นาที่ขย่ขยขๆตัวทำเราหรือว่าตัวทำดีทางบ้านของหนะอันนี้ จะเป็นกะโหลกกะโหลกคนที่อยู่ในปากมังกนรนียกว่าปากเงือกนั่นเองแล้วก็โดนถึกถึกไฟเผาไฟไหม้บอกง่ายๆก็คือในนักนลกนั่นเองนั้นลี่เห็นบอกความหมายเกิดน่าจะลกเอีงหลายกว่านี้นี่แหละในข้อมูล ได้บอกไว้ว่าอุปสถนี้สร้างโดยสาวบานสร้างเพื่อจะบรรจุหรือว่าอนุหลักและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นอัตกกรรมเครื่องเงินใสงบประมาณ2 0าล้านบาทโดยประมาณน2 0ล้านบาทดำเนินการสร้างมาแล้ว8ปีกว่าใ้งบประมาณไป12ล้านบาทงานแล้วไป60% อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลก่านะตอนนี้ตอนนี้เขากำลังซ่อมแซมทางหลังคาอันนี้บริเวณอันนี้น,น่าจะเป็นสถานที่สำคัญสำคัญอันนี้เป็นโฮมทุกอย่างมีความหมายหมดนะ ค่อยๆไปนะนี่อันนี้ก็มาเห็นบอเนีย่ยมาตะมะขันทีเห็นลูกจนูอเห็ยบ่ลูกจนูอ่าน มีความหมายว่าสมาธิที่สมาสังกัปต์สมะวาจารสมากัมมันตะสมา,าสีวะเป็นคําสอนมาจากมรรคมีองแปดนั่นเองอันนี้เนะมตตาข้าจิตน,นี่สมะวาจารสมากัมมันตะสมา,าสีวะข้าจะอธิบายไอ้ขั้นถนนว่าอันใดหมายัึงอย่างอันนี้ก็ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันมาแล้วนาะในหนังสือในในปุ่มเขาจะบอกว่าเพื่อพัฒนาการของของนี้นเกิดพัฒนามาจากลิงกับสซตอันนี้พระเกจิอาจารย์ดังๆเราแก้สลักใหมันั เพื่อนยางที่ิดันอันนี้เป็นพื้นเนาะอันนี้เป็นเป็นพื้นแล้วเขาให้แผนที่แผนที่โลกคอมส่เฟอร์เนี่ยว่าอ่านักาขา่าวานักา่าวว่าทั้งเอสทั้งอาเซียเอเชียเข,า,ข,า,ขาเป็นเป็นตัวเนี่ยทั้งยุโรปทั้งอินเดียเป็นตัวเนี่ย ยางมีกลอ่องในอันนี้เป็นพืนลาซีมินะอันนี้เป็นกล่องบรรจุอาทิอาทิหรือว่า,าเทาเทีาจากกระดุกนี่กี่อีกเซนเคยนะด้วยกันยมพิบาลยม,มาบาลอัางลุมก็เป็นจัตนลกที่กำลังถึกเผาใหม่ แล้วก็มีพระพุทธเจ้า,าใไฮโอวาทเรียวว่าซอนสอนมโนซอนคนความหมายก็จะแตก,แต,กต่างกันไปนี่บางอีก ในข้างประตูแมนข้างประตูลังประตูเออบานประตูย่อมไม่มีสิ่งนี้โลบโลบโลภะบุคคลโลบเดียวัอันนี้ทั้งหน้าของอุบดเนาะอันนั้นก็คือบอนขอเหตดบนอันนี้ข้างทั้งข้างของโบด นี่เป็นหกทางไหนเมื่อกี้นี่แหละเอามานี้ก็อาซาเมให้ก่อนขอขคบใจทุกๆคนที่เข้ามาครับมาส่งว่างว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์รายกันหน่อยอย่างน้อยๆก็เป็นประโยชน์สําหรับตัวเขาเองนี่แหละอีกอย่างหนึ่งมันได้เป็นเก็บไว้เบ่งในอนาคตมันเป็นความทรงจาที่ดีว่า,วามือหนึ่งเคยเคยได้มาที่นี่นะแล้วเคยได้ทายหโดยตถทายวิดีโอโดยตง โหลดไว้ขอขอบใจอะไรคอยทุกคนมีความสุขบ๊ายบาย